ครับผมก็วันนี้เราจะมาเดินดูสวนทุเรียนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ ลูกพี่เขา ทำสวนทุเรียนนะครับ ชื่อ แม่แล่มนะครับ สวน ทุเรียน กระบกแม่แล่มนะครับตอนนี้ก็ทุเรียนก็กำลังออกดอกสวยงามเลยทีเดียว ครับวันนี้ก็ ซื้อ ขี้แดดนะครับนาเกลือมาใส่นะครับ ก็ ลองมาชิมกันได้นะครับ ว่าเขาใส่ปุ๋ยขี้แดดนาเกลือ รสชาติจะเป็นแบบไหน จากสวนทุเรียน กระบก แม่แล่มครับ นี่เลยสวนเขาทุเรียนเยอะมาก โอ้โหอันนี้ดอกเพียบ น่าจะตกดีนะครับ ทุเรียนปีนี้ เดินดูตามโคนต้นเลย นี่เต็มคันเลย ลูกพี่เอาไปส่งลูกสาว30 กิโลบอกมาแล้วมั้งเสียงรถนะ เนี่ยใช่รถนะ รถไกลไหมเสียงรถอะ